วัสดีค่ะพี่ๆวันนี้นะคะ ก็มาพบกับช่องรพีของเก่าของสะสมนะคะ วันนี้นะคะพี่ๆมาใน อี พี ที่ สี่สิบสี่ แล้วนะคะ วันนี้ช่องน้องรพีมีมาให้พี่ๆชมทั้งหมด ยี่สิบห้า รายการนะคะ สามร้อย บาททุกรายการ สาม รายการขึ้นไปจะส่งให้ฟรีไม่ถึง สาม รายการมีค่าส่ง ห้าสิบ บาทนะคะ จัดส่งให้แบบ อี เอ็ม เอส มีบริการเก็บปลายทางหรือพี่ๆท่านไหนสะดวกโอนสามารถโอนเงินเข้ามาได้เลยนะคะ นี่ก็คือช่องทางการติดต่อหากสนใจนะคะ สามารถสแกน คิว อาร์ Code ได้เลยนะคะพี่ๆหรือพี่ๆท่านไหนสะดวกโทรนะคะ สามารถโทรมาที่เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ แปด หนึ่ง หก เก้า หนึ่ง หก สอง แปด สอง ได้เลยนะคะ ช่องรพีของเก่าของสะสมยินดีให้บริการพี่ๆทุกคนนะคะ ฝากพี่ๆที่เข้ามาชมใหม่ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่งหน้าช่องให้ด้วยนะคะพี่ๆเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆรายการใหม่ๆนะคะ เพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะคะ เดี๋ยวเราไปชมรายการแรกกันเลยนะคะ ไปกันที่รายการที่หนึ่งนะคะ เป็นเต่าหลวงพ่อเงินนะคะ พี่ๆรอบๆก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะคะ สามร้อย บาททุกรายการนะคะ มีค่าจัดส่ง ห้าสิบ บาทนะคะ สามรายการขึ้นไปจะส่งให้ฟรีเลยนะคะ ถ้าชอบถ้าถูกใจรายการนี้นะคะ พี่ๆเป็นรายการที่หนึ่งนะคะ ไปต่อกันที่รายการที่สองนะคะ ก็จะเป็นพระมเหสวนเดี่ยวนะคะ ด้านหน้าด้านข้างด้านหลังก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะคะ ถ้าชอบถ้าถูกใจรายการนี้นะคะ เป็นรายการที่สองนะคะ ไปต่อกันที่รายการที่สามนะคะ รายการที่สามนะคะ ก็จะเป็นพระกรมหลวงชุมพรนะคะ ด้านหน้าด้านข้างด้านหลังก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะคะ ถ้าชอบถ้าถูกใจรายการนี้นะคะ พี่ๆเป็นรายการที่สามนะคะ ถูกใจรายการไหนรีบทักรีบโทรเข้ามาเลยนะคะ ไปต่อกันที่รายการที่สี่นะคะ รายการที่สี่นะคะ ก็จะเป็นเหรียญหล่อโบราณเก่านะคะ ด้านหน้าด้านข้างด้านหลังก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะคะ ถ้าชอบถ้าถูกใจรายการนี้นะคะ พี่ๆเป็นรายการที่สี่นะคะ ไปต่อกันที่รายการที่ห้านะคะ รายการที่ห้านะคะ พี่ๆก็จะเป็นพระสมเด็จนะคะ เลี่ยมตลับพร้อมใช้งานนะคะ ด้านหน้าด้านหลังก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะคะ พี่ๆถ้าชอบถ้าถูกใจรายการนี้นะคะ เป็นรายการที่ห้านะคะ ไปต่อกันที่รายการที่หกนะคะ รายการที่หกนะคะ พี่ๆก็จะเป็นเหรียญหลวงเอ่อเหรียญหลวงพ่อทองมานะคะ พี่ๆเลี่ยมกรอบพลาสติกพร้อมใช้งานเลยนะคะ ด้านหน้าด้านหลังก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะคะ ถ้าชอบถ้าถูกใจนะคะ พี่ๆเป็นรายการที่หกนะคะ ไปต่อกันที่รายการที่เจ็ดนะคะ รายการที่เจ็ดนะคะ พี่ๆก็จะเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินนะคะ ด้านหน้าด้านข้างด้านหลังก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะคะ ถ้าชอบถ้าถูกใจรายการนี้นะคะ พี่ๆเป็นรายการที่เจ็ดนะคะ ไปต่อกันที่รายการที่แปดนะคะ รายการที่แปดนะคะ พี่ๆก็จะเป็นพระสมเด็จนะคะ ด้านหน้าด้านข้างด้านหลังก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะคะ ถ้าชอบถ้าถูกใจรายการนี้นะคะ พี่ๆเป็นรายการที่แปดนะคะ ถูกใจรายการไหนรีบทักรีบโทรเข้ามาเลยนะคะ ไปต่อกันที่รายการที่เก้านะคะ รายการที่เก้านะคะ ก็จะเป็นจอบเล็กหลวงพ่อเงินนะคะ พี่ๆด้านหน้าด้านข้างด้านหลังก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะคะ ถ้าชอบถ้าถูกใจรายการนี้นะคะ พี่ๆเป็นรายการที่เก้านะคะ อย่าลืมนะคะ ถูกใจรายการไหนรีบทักรีบโทรเข้ามาเลยนะคะ ไปต่อกันที่รายการที่สิบนะคะ รายการที่สิบนะคะ พี่ๆก็จะเป็นพระปิดตานะคะ ด้านหน้าด้านข้างด้านหลังก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะคะ ถ้าชอบถ้าถูกใจรายการนี้เป็นรายการที่สิบนะคะ ไปต่อกันที่รายการที่สิบเอ็ดนะคะ รายการที่สิบเอ็ดนะคะ พี่ๆก็จะเป็นพระซุ้มกอนะคะ ด้านหน้าด้านข้างด้านหลังก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะคะพี่ๆอย่าลืมนะคะ ถูกใจรายการไหนนะคะ รีบทักรีบโทรเข้ามานะคะ แจ้ง อี พี แจ้งรายการทุกครั้งนะคะ อี พี นี้เป็น อี พี สี่สิบสี่ นะคะ พี่ๆต้องแจ้ง อี พี แจ้งรายการทุกครั้งนะคะ ไปต่อกันที่รายการที่สิบสองนะคะ พี่ๆก็จะเป็นพระสมเด็จนะคะ ด้านหน้าด้านข้างด้านหลังก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะคะ พี่ๆถ้าชอบถ้าถูกใจนะคะ เป็นรายการที่สิบสองนะคะ ไปต่อกันที่รายการที่สิบสามนะคะ รายการที่สิบสามนะคะ พี่ๆก็จะเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินนะคะ ด้านหน้าด้านข้างด้านหลังก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะคะ ถ้าชอบถ้าถูกใจรายการนี้นะคะ พี่ๆเป็นรายการที่สิบสามนะคะ ไปต่อกันที่รายการที่สิบสี่นะคะ รายการที่สิบสี่นะคะ พี่ๆก็จะเป็นอ่าเหรียญหลวงพ่อโบสถ์น้อยนะคะ พี่ๆนี่นะคะ เป็นเหมือนเขาเรียกว่าอะไรเข็มกัดหรือเปล่า นี่นะคะพี่ๆเหรียญหลวงพ่อโบสถ์น้อยนะคะ พี่ๆรายการที่สิบสี่นะคะ เก่าๆสวยๆเลยนะคะ ไปต่อกันที่รายการที่สิบห้านะคะ พี่ๆก็จะเป็นเหรียญหลวงพ่อมุอ่าพ่อพุ่มนะคะ เหรียญหลวงพ่อพุ่มนะคะ พี่ๆเก่าๆเลยนะคะ ถ้าใครชอบใครสนใจนะคะ เป็นรายการที่สิบห้านะคะ รายการไหนไม่ชัดพี่ๆสามารถแอดไลน์แจ้ง อี พี แจ้งรายการขอรูปภาพชมเพิ่มเติมได้เลยนะคะ ไปต่อกันที่รายการที่สิบหกนะคะ ก็จะเป็นพระสมเด็จนะคะ ด้านหน้าด้านข้างด้านหลังก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะคะพี่ๆถ้าชอบถ้าถูกใจนะคะ เป็นรายการที่สิบหกนะคะ ไปต่อกันที่รายการที่สิบเจ็ดนะคะ รายการที่สิบเจ็ดก็จะเป็นเหรียญหลวงพ่อพรหมนะคะ เลี่ยมกรอบพลาสติกพร้อมใช้งานสวยๆเลยนะคะ ด้านหน้าด้านหลังก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะคะพี่ๆถ้าชอบถ้าถูกใจนะคะ เป็นรายการที่สิบเจ็ดนะคะ อย่าลืมนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องน้องละพีด้วยนะคะ ไปต่อกันที่รายการที่สิบแปดนะคะ พี่ๆก็จะเป็นพระสังฆจายนะคะ ด้านหน้าด้านข้างด้านหลังก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะคะพี่ๆถ้าชอบถ้าถูกใจรายการนี้นะคะ เป็นรายการที่สิบแปดนะคะ ประมาณนี้เลยนะคะ ไปต่อกันที่รายการที่สิบเก้านะคะ รายการที่สิบเก้านะคะพี่ๆก็จะเป็นพระลีลาเม็ดขนุนนะคะ ด้านหน้าด้านข้างด้านหลังก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะคะ ถ้าชอบถ้าถูกใจนะคะ เป็นรายการที่สิบเก้านะคะ ไปต่อกันที่รายการที่ยี่สิบนะคะ รายการที่ยี่สิบนะคะพี่ๆก็จะเป็นเหรียญหลวงปู่ทิมนะคะเลี่ยมกรอบพลาสติกเปิดหน้าเปิดหลังพร้อมใช้งานนะคะด้านหน้าด้านหลังก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะคะพี่ๆถ้าชอบถ้าถูกใจนะคะเป็นรายการที่ยี่สิบนะคะสามร้อยบาททุกรายการนะคะมีค่าจัดส่งห้าสิบบาทนะคะสามรายการขึ้นไปจะส่งให้ฟรีเลยนะคะจะส่งแบบ อี เอ็ม เอส นะคะ ไปต่อกันที่รายการที่ยี่สิบเอ็ดนะคะเป็นเหรียญหลวงปู่ศุขนะคะด้านหน้าด้านข้างด้านหลังก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะคะถ้าชอบถ้าถูกใจรายการนี้นะคะพี่ๆเป็นรายการที่ยี่สิบเอ็ดนะคะ ไปต่อกันที่รายการที่ยี่สิบสองนะคะ รายการที่ยี่สิบสองนะคะก็จะเป็นพระปิดตานะคะพี่ๆด้านหน้าด้านข้างด้านหลังก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะคะถ้าชอบถ้าถูกใจเป็นรายการที่ยี่สิบสองนะคะ ไปต่อกันที่รายการที่ยี่สิบสามนะคะก็จะเป็นพระสมเด็จนะคะด้านหน้าด้านข้างด้านหลังก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะคะพี่ๆถ้าชอบถ้าถูกใจนะคะเป็นรายการที่ยี่สิบสามนะคะ ไปต่อกันที่รายการที่ยี่สิบสี่นะคะรายการที่ยี่สิบสี่ก็จะเป็นเหรียญหลวงพ่อกวยนะคะ เหรียญหลวงพ่อกวยเลี่ยมกรอบพลาสติกพร้อมใช้งานนะคะพี่ๆด้านหน้าด้านหลังก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะคะถ้าชอบถ้าถูกใจเป็นรายการที่ยี่สิบสี่นะคะพี่ๆไปต่อกันที่รายการสุดท้ายของ อี พี นี้นะคะเป็นรายการที่ยี่สิบห้านะคะ ก็จะเป็นพระกิ่งนะคะพี่ๆพระกิ่งนะคะด้านหน้าด้านข้างด้านหลังก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะคะถ้าชอบถ้าถูกใจรายการนี้นะคะเป็นรายการที่ยี่สิบห้านะคะ ทั้งหมดยี่สิบห้ารายการก็จบลงแล้วนะคะพี่ๆถ้าชอบถ้าถูกใจรายการไหนนะคะรีบทักรีบโทรเข้ามาหาช่องน้องระพีได้เลยนะคะสามร้อยบาททุกรายการสามรายการขึ้นไปจะส่งให้ฟรีไม่ถึงสามรายการมีค่าส่งห้าสิบบาทนะคะนี่ก็คือช่องทางการติดต่อหากสนใจสามารถสแกน คิว อาร์ Code ด้านล่างได้เลยนะคะพี่ๆหรือพี่ๆนะคะจะสะดวกโทรมาที่ ศูนย์ แปด หนึ่ง หก เก้า หนึ่ง หก สอง แปด สอง ก็ได้นะคะช่องระพีของเก่าของสะสมยินดีให้บริการพี่ๆทุกคนนะคะสำหรับวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้ไว้เจอกัน อี พี หน้าอีกนะคะสำหรับวันนี้ก็สวัสดีค่ะ